ต้องบอกว่าตัวผมเองมีข้อมูลแล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับ Impetigore พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสต้องทำสกู๊ปสองครั้ง แล้วก็คล้ายๆว่ากึ่งๆได้ยิงคำถามผู้กำกับเอางี้ดีกว่าทางเมเจอร์เขาอยากจะให้ผมเตรียมคำถามให้ไปสัมภาษณ์คุณโจโก้อันวาที่ผมเคยเปิดให้ดูใน Major Movie Talk นั่นแหละครับ ไปย้อนกลับไปดูได้ ก็เลยได้คำตอบที่น่าสนใจมาบางอย่าง แล้วก็มีการได้อ่าน Production Note ได้ติดตามงานเก่าของแก แล้วก็อ่านข้อมูลที่มาที่ไปของภาพยนตร์เรื่อง Impetigore เรียกว่ารู้จักหนังเรื่องนี้พอสมควรครับ ข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่ผมจะได้ดู Impetigore เนี่ยผมรู้อะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้บ้าง อันดับแรกคือผมรู้ว่าโจโก้อันวากำกับหนังเรื่อง Satan's Slaves แล้วมันประสบความสำเร็จมาก สิ่งที่ต้องทำณเวลานั้นก็คือก็ต้องไปดู Satan's Slaves ครับ ผมก็ย้อนเวลาเทนเน็ตเลยฮะ กลับไปดู Satan's Slaves มา1รอบ โอ้โห น่ากลัวน่ากลัวมากเลยครับ น่ากลัวมากเลย เคยพูดถึง Satan's Slaves ไปหน่อยนึงแล้วนะครับผมจะไม่พูดถึงเยอะกันแล้วกันนะฮะ Visual มันน่ากลัวฮะ งานการออกแบบภาพที่มันปรากฏบนจอเนี่ย การปรากฏตัวของตัวละครแต่ละตัวมันน่ากลัวมาก เนื้อเรื่องผมจะบอกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องเชิง ระทึกขวัญน่าติดตามครับ เกิดอะไรขึ้นกับเด็ก เกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ แล้วความลับที่แฝงอยู่เป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย มันน่าติดตามมากครับ เข้าใจเลยอะว่าทำไมงานของโจโก้อันวาเรื่อง Satan's Slaves มันถึงได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นน่ะนั้นผมเกิดความหวังขึ้นเต็มเปี่ยมเลยครับ ในการเฮ้ย Impetigore ต้องหนุกมากๆเลยอะยิ่งไปกว่านั้นพอเปิดไปดูในพวก Rotten Tomato อะโอ้โหคะแนนมันดีโดเลยฮะ ดีมาก คะแนนดีแบบโอ้นี่ต้องเจ๋งมากๆแน่เลยขนาด Satan's Slaves คะแนนไม่ดีขนาดนั้นนะ ยังสนุกมากเลยอะหลังจากนั้นเราก็เริ่มได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Impetigore ครับว่า Impetigore เป็นหนังที่สร้างขึ้นจากฝันร้ายของโจโก้อันวา แกฝันร้ายเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วอยู่เรื่องหนึ่งครับ แล้วก็ติดใจมากเลยคิดว่ามันต้องกลายเป็นพล็อตหนังที่ดีมาก แกเก็บเอาความฝันอันนั้นน่ะมาเขียนเป็นบทภาพยนตร์แล้วก็ดองมันเอาไว้ประมาณ 10 ปี เพราะว่าแกบอกว่าเทคนิคทางภาพยนตร์บางอย่างมันไม่เหมาะสมกับเมื่อ 10 ปีที่แล้ว มันไม่พร้อมที่จะเนรมิตจินตนาการของแกให้กลายเป็นความสมจริงสมจังได้ แกก็เลยเก็บมันเอาไว้ครับ จนถึงวันนี้แกบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะเอาไอเดียนั้นมาสร้างเป็นภาพยนตร์แบบเต็มรูปแบบ ผมเรียนตามตรงว่าผมไม่ get ว่ะอันเนี้ย ผมไม่ get เพราะเราไม่ได้เห็นอะไรที่มัน หวือหวาวิจิตรทางด้านการใช้เทคนิคทางภาพยนตร์มากนักครับ ทุกอย่างผมว่า ไม่ต้องเอาหนังฮอลลีวูดนะ ทุกอย่างที่ปรากฏใน Impetigore เนี่ย10 ปีที่แล้วหนังไทยก็น่าจะพอทำได้ครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเราเก่งกว่าอินโดนีเซียนะฮะ แต่ในความหมายก็คือ มันไม่ได้มีงาน ด้าน Visual Effect หรือว่าอะไรที่เป็นเทคนิคพิเศษทางภาพยนตร์ที่ ตื่นตาอลังการจนโอ้เขารออันนี้นี่เองเหมือนเราดูอวตารนะครับแล้วเรารู้สึกว่าโอ้เจมส์คาเมรอนรอสิ่งนี้นี่เองเพื่อที่จะสร้างออกมาให้กลายเป็นหนังเรื่องอวตารแบบนั้นน่ะแต่ Impetigore ไม่เห็นมีอะไรแบบนั้นเลยราคาคุยป่าวะเนี่ยโจกวนวาอะไรแบบนั้นครับอีกหนึ่งประเด็นก็คือคนเขาว่ากันว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากครับสยองขวัญมากแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือนอกจากมันสยองขวัญเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามในเชิงของเรื่องลัทธิความเชื่อครับไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจาก Satan's Slave นะครับเพราะว่าใน Satan's Slave เนี่ยโจโกอันวาก็เล่าเรื่องที่มันเกี่ยวดองกับเรื่องลัทธิความเชื่อกับเรื่องครอบครัวเหมือนกัน Impetigore ก็เช่นเดียวกันครับเท่านั้นแหละไม่ต้องคิดมากดูเลยผมว่าสื่อในการโปรโมทของ Impetigore หลายๆภาพเนี่ย ถ้าเป็น spoil sensitive มากๆเนี่ย sensitive นะฮะ <laughs> spoil นะครับผมเล่าแบบนี้ดีกว่าไม่เล่าเนื้อเรื่องเลยดีกว่าถ้าอยากฟังเนื้อเรื่องอยากฟังว่าฉากแรกๆเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยแนะนำให้ไปฟังหนังหน้าแมวนะฮะเทปที่ผ่านมาเนี่ยพี่โจ๊กเล่าละเอียดยิบเลยฮะ <laughs> โทษครับพี่ <laughs> ขออ้างอิงนิดนึงผมเองผมดูแล้วผมว่าเหมือนที่หลายๆคนรู้สึกครับโอ้โหฉากเปิดตัวโคตรหนุกเลยอะฉากเปิดตัวแบบอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยยังไงอะไรแบบไหนตื่นเต้นมากครับดีนี่คุณเพื่อนนางเอกชื่อว่ามายามั้งสองคนเป็นคนเก็บเงินค่าทางด่วนครับแล้วก็เกิดเหตุสยองขวัญขึ้นในไอ้ตู้เก็บเงินค่าทางด่วนของเธออะโอ้โห ผมว่าโจโก้อันวามีความฝังใจอะไรบางอย่างกับเพลงป๊อปอินโดนีเซียครับเพลงป๊อปอินโดนีเซียที่เป็นตึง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 ตาตานียา ตาตาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเสียงเพลงแบบภาษาเขาอ่ะเขาใช้ตลอดเลยครับในเรื่องที่แล้วเรื่อง Satan's Slave ก็ใช้ฮะถึงขั้นให้ตัวละครคุณแม่เนี่ยเป็นคนร้องเพลงนั้นเลยอะเรื่องนี้ก็ใช้ตอนต้นฮะแล้วเป็นการใช้ได้แบบคุณระหว่างที่มันเกิดเหตุนี้ขึ้นโออีดีนี่ก็ไม่ปิดวิทยุทีฮะ <laughs> มันสงสัยเราสงสัยไปพร้อมกับตัวละครนางเอกและเพื่อนนางเอกเลยครับว่าประธานโทษไอ้เกิดอะไรขึ้นวะน้าคนนี้ทำอะไรวะคือพูดง่ายๆเนี่ยไม่ถือว่าไม่ spoil มากนะฮะเพราะว่ามันแค่ต้นเรื่องเองคือมันมีคนจะขึ้นมาฆ่านางเอกบนทางด่วนฮะโอ้จะมาทำร้ายร่างกายแล้ว ในความที่จะมาทำร้ายร่างกายอ่ะเจตนามันพิลึกฮะ แกพูดอะไรออกมาแบบอะไรวะทำแบบนี้ทำไมวะแล้วมันก็งำเอาอะไรไว้เต็มไปหมดเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ตัดแล้วก็บอกเราว่าอีกประมาณไม่เป็นเดือนแล้วฮะนางเอกก็ออกจากงานในทางด่วนไปทำอย่างอื่นแล้วก็ตามตัวอย่างเลยครับเธออยากได้เงินเธอก็เลยจะกลับมาทวงสิทธิ์บ้านที่เธอเข้าใจว่าเป็นบ้านมรดกพ่อของเธอก็เลยต้องกลับมาที่หมู่บ้านที่โอ้โห โคตรห่างไกลเลยครับผมพยายามจะหาในแผนที่อินโดนีเซียนะฮะหาไม่เจอฮะไม่แน่ใจมีหมู่บ้านนี้จริงหรือเปล่า แต่ว่าคือเขาไปหาหมู่บ้านนี้ที่ไหนมาคือโจโก้อันวาเดินทางไปถ่ายทำได้ยินว่าโจโก้อันวาเดินทางไปถ่ายทำ ที่หมู่บ้าน ที่อยู่ห่างไกลจริงๆนะครับบรรยากาศดีมากครับหมู่บ้านนี้ที่ว่าเนี่ย บรรยากาศแบบโอ้โห location ส่งเสริมความเป็นหนังสยองขวัญมากๆเลยคิดว่าเขาใช้ location จริงนะฮะโจโก้อันวาเดินทางไปขอความร่วมมือกับคนท้องถิ่นในชนบทของอินโดนีเซียเพื่อยืมสถานที่ใช้ในการถ่ายหนังแล้วชนบทคนในชนบทก็ให้ความช่วยเหลือในการถ่ายทำหนังจริงๆแต่ท่ามกลางบรรยากาศความน่ากลัวที่เกิดขึ้นเนี่ยกับไอ้มวลบรรยากาศความน่ากลัวของหมู่บ้านเนี่ยหนึ่งอย่างที่ผมติดอยู่แบบผมสลัดไม่ออกไปไม่ได้เอาไม่หลุดสักทีก็คือ น้องมายากับน้องดีนี่นะฮะน้องนางเอกกับเพื่อนนางเอกสองคนเนี่ยเธอเดินทางมาที่หมู่บ้านใช่ไหมครับต้องมาทางม้านะครับคือมันไม่มีถนนน่ะชาวบ้านไม่อยากให้คนเข้ามาก็เลยไม่ให้ทางการปูลาดยางเข้ามาคือต้องมารถม้าฮะรถลากอ่ะกุกกักกุกกักเข้ามาแล้วผมก็สงสัยแทนตัวละครอีเพื่อนนางเอกฮะไอ้ดีนี่ก็ถามตลอดเวลาว่ามายาเธอจะไปนอนไหนวะ แล้วมานี่มันไม่เห็นน่าจะมีโรงแรมเลยเนี่ย โอ้ผมรู้สึกอย่างนี้ตลอดเวลามึงไปนอนที่นี่ได้ไงวะ ผมไม่บอกว่าเขาไปนอนที่ไหนนะฮะแต่ว่าอยู่ๆตัวละครสองตัวละครก็ไปปักหลักพักค้างที่เนี่ยเฉยเลยครับเฉยแบบเฮ้ยมึงจะมานอนอาบน้ำที่นี่ไม่ได้นะเว้ยบรรยากาศเป็นแบบนี้อ่ะ <laughs> แต่นั่นเป็นรายละเอียดเล็กๆที่คือเขาก็ตอบในเรื่องในทีนะฮะว่าคือตัวละครเขามีเป้าประสงค์ในการมาที่หมู่บ้านเนี่ยแบบชัดเจนมากเขามุ่งมั่นในจุดประสงค์ของตัวเองที่มาที่นี่มากจากนั้นทำอะไรก็ต้องทำจะอยู่ที่ไหนก็ต้องอยู่เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะเขาก็เลยไปนอนอยู่ในสถานที่ที่เป็นแบบนั้นแต่โอ้โหน้องอ่างน้ำเป็นแบบนั้นจะอาบจริงๆเหรอ <laughs> เท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าบรรยากาศเอื้อมากกับการทำหนังสยองขวัญครับบรรยากาศน่ากลัวมาก ตัวละครชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านน่ากลัวมากความลึกลับของหมู่บ้านน่ากลัวมาก Impetigore สรุปแล้วผมว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นครับถึงบรรยากาศมันจะส่งแต่ว่าผู้กำกับไม่ได้ใช้งานบรรยากาศเหล่านั้นไปในทางของความสยองขวัญเป็นอย่างเดียว เขาใช้บรรยากาศเหล่านั้นไปในเงื่อนไขเขาเรียกว่าไปในมุมของความสงสัยใคร่รู้มากกว่า ไปในมุมของความลึกลับซับซ้อนมากกว่าคือมันกลายเป็นเรื่องปมความซับซ้อนว่าอะไรเกิดขึ้นกับหมู่บ้านนี้กันแน่แล้วมันก็ผูกเงื่อนในใจเราเต็มไปหมดเลยครับด้วยความสงสัยนั้นประกอบกับการที่ผู้กำกับอย่างโจโกอันวาไม่ใช่คนที่ชอบแบบว่าผีฉางผีฉางผีฉางเต็มไปหมดเนี่ยหนังก็เลยไม่ได้ออกมาดูแบบโหเหี้ยผีผีผีครับหนังออกมาเป็นแบบระทึกขวัญมากกว่าผมว่า กลัวผีก็ดูได้ครับพูดแบบนี้ได้เลยอาจจะมีไม่สบายใจอยู่บ้างเข้าใจได้แต่มันไม่ใช่แบบพวก Conjuring นะครับมันไม่ใช่แบบพวกลัดดาแลนด์อะไรอย่างนั้นอ่ะมันมาอีกเหลี่ยมนึงเลยครับมันมาเชิงหนังแบบหนังลึกลับปริศนาเกิดอะไรขึ้นแบบนั้นมากกว่าแล้วผู้กำกับก็พาเราไปคือพาเราไปงงก่อนพาเราไปเจอกับอะไรก็ไม่รู้เกิดแบบมันก็คือเราตัวเราก็แทนนางเอกนะฮะตัวนางเอกก็แทนเราคนดูนั่นแหละเป็นคนที่เข้าไปในหมู่บ้านโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไปพบเจอกับ A B C D ที่ ยิ่งเจอยิ่งงงยิ่งเจอยิ่งไม่เข้าใจว่าหมู่บ้านนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผมว่าโดยรวมอ่ะมันก็ดูเป็น Midsommar อยู่นะฮะในความที่พฤติกรรมของชาวบ้านมันพิลึกพิลั่นมากๆอ่ะแต่มันไม่ได้ไปขนาดนั้นคือชาวบ้านคือหนังอ่ะหนังธรรมดากว่านั้นหนังปกติกว่านั้น Midsommar มันไม่ปกติครับมันแทบจะไม่บอกเราด้วยซ้ำไปว่าเหตุที่ชาวบ้านทำแบบนี้เพราะว่าอะไรแต่ว่า Impetigore บอกครับว่าเหตุที่ชาวบ้านกลายเป็นกลุ่มคนที่ไม่น่าไว้ใจและมีพฤติกรรมแปลกได้ขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรเขาเฉลยชัดเจนครับเขาเฉลยชัดเจนแต่สำหรับผมไอ้ตรงเฉลยนี่แหละที่ผมมีปัญหา ใครดูแล้วแสดงความเห็นแบบไม่ spoil ได้นะครับใครยังไม่ได้ดูผมจะพูดให้เข้าใจโดยไม่ spoil ว่าเขาเฉลยแบบด้วยการใช้ flashback อย่างเต็มที่ฮะใช้ flashback เป็นอุปกรณ์ในการเฉลยอย่างแบบเต็มที่เลยแล้วผมว่ามันเยอะไปก็คือคลี่ปมด้วยการเปิดภาพอดีตยาวเป็น10นาทีครับอาจจะไม่ถึงก็ได้นะผมไม่ได้จับเวลาเป๊ะๆนะ โอ้แต่มันผมว่ามันเยอะไปแต่ในมุมผมผมไม่งงนะฮะผมว่าก็เข้าใจก็ get เคลียร์ใครดูผมพูดถึงหนังบ่อยๆรู้ดีผมไม่ชอบอะไรเคลียร์มากๆฮะโอ้มันเคลียร์ก็เหมือนตอน Satan's Slaves นั่นแหละครับคือบทโจโกอันวาจะงำก็งำชิบหายเลยไม่เล่าไม่พูดไม่บอกไม่อธิบายคือปล่อยแต่ความงง1งง2งง3งง4มาต่อกันบทจะเฉลยโอ้โหพี่ก็คลี่แล้วคลี่อีกคลี่แล้วคลี่อีกเปิดทุกเหลี่ยมเปิดทุกมุมมองเปิดทุกปมเกลี้ยงเลยฮะแล้วเป็นการเปิดแบบเหมือนเอาคีย์ข้อสอบให้เราอะครับเหมือนอยู่ๆเอาเฉลยยื่นอะเนี่ยเฉลยทั้งหมดคืออันนี้แล้วมันผมว่ามันเฉลยโอ้โหเฉลยอย่างนี้เลยเหรอนี่คือเฉลยแบบอ๋อให้ผมเดาแล้วตอนนี้คือท้ายหน้าให้เฉลยใช่ไหม <laughs> แล้ววิธีการนำมาซึ่ง flashback ในแต่ละฉากอะผมว่ามันแปลกไปฮะมันไม่ได้แปลกแบบแนวนะฮะมันแปลกแบบ ง่ายไปอะไรแบบนั้นน่ะผมก็เลยติดอันนี้นิดหน่อยในความหมายไม่ได้ติดว่าไอ้เรื่องที่เขาเฉลยมามันไม่เป็นเหตุเป็นผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นเหตุเป็นผลหมดทุกอย่างครับมันอธิบายได้อย่างชัดเจนเคลียร์แล้วก็ไม่ได้ติดในเรื่องเหตุผลของบทที่เขาพูดแต่ว่าติดในเรื่องของวิธีการเฉลยมากกว่าครับ ผมติดในวิธีการของการเฉลยมากกว่าเลยก็เลยกลายเป็นว่าเอาจริงๆแล้วผมอาจจะชอบ Satan's Slaves มากกว่า Impetigore ครับถามว่าซื้อไหม ซื้อ 100% เลยอยู่ในฝั่งชอบด้วยซ้ำไปทุกอย่างเนียนกริบดีหมดแต่จุดที่ไม่ชอบสำหรับผมเปรียบเทียบกันนะครับ Impetigore ผมไม่ชอบไอ้กองทัพตอนสุดท้ายที่แห่กันมาที่บ้านผมว่าเยอะไปแต่นั่นยังนิดเป็นถือเป็นส่วนนิดเดียวฮะแต่เฉลยของ Impetigore น่ะมันถือเป็นส่วนใหญ่และเป็นส่วนสำคัญผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มีจุดใหญ่ที่ไม่ชอบอยู่นะใน Satan Slave ยังเป็นจุดเล็กที่ไม่ชอบแต่โดยภาพรวมไอเดียกับสิ่งที่เขาอยากจะเล่าเนี่ยชอบมากครับเอาเป็นว่าแบบนี้ดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูผมว่า Impetigore เทียบกับหนังฝรั่งนึกไม่ออกแต่ว่ามันใกล้เคียงกับไอซีรีส์ที่กำลังฉาย VTV อยู่ทุกวันเนี่ยครับด้วยเนื้อเรื่องด้วยเรื่องราวด้วยความพิศวงน่าสงสัยเชิงหนัง Amazing Story ของ Impetigore เนี่ยมันแล้วคล้ายๆเราดูอาทิตย์อัสดงครับในตอนไม่คล้ายตอนเชื้อหลอนออนไลน์คล้ายเพลงสวดศพแห่งผู้เยาว์วัย ที่คุณนุชี่ทำไม่ได้คล้ายในเนื้อเรื่องอะไรนะครับแต่ว่า มันสยองขวัญประมาณนั้นแล้วก็ฝีมือดีใกล้เคียงกันในทางหนึ่งโจโก้อันวาเก่งอีกในมุมหนึ่งเมื่อเราชื่นชมโจโก้อันวาว่าโจโก้อันวาเก่ง เฮ้ยคุณภาพนี้ผู้กำกับไทยทำได้เลยผู้กำกับไทยทำได้เลยครับทำได้ที่ว่าคือ production ที่ support production ที่เป็นคนดูแล production ทั้งหมดของอาทิตย์อัสดงทำได้ดีไม่แพ้ Impetigore ครับเชื้อหลอนออนไลน์อาจจะด้อยกว่าพูดตรงๆนะฮะไม่อ้อมค้อมเชื้อหลอนออนไลน์3ตอนแรกอาจจะด้อยกว่านิดหน่อยด้วยความที่มีความโฉงฉางในแบบหนังผีอยู่บ้างแต่เพลงสวดศพแห่งผู้เยาว์วัยอยู่ในเกรดเดียวกับ Impetigore กับ Satan's Slave เลยครับ คุณนุชี่กำกับแล้วก็ทำงานออกมาได้คือถ้าเอาไปตัดรวมกันเป็นก้อนใหญ่แล้วยัดฉายขึ้นโรงภาพยนตร์เนี่ยผมว่าเกรดเท่า Impetigore เลยไม่ว่าจะเรื่องเนื้อเรื่องนักแสดงแต่ละคน production ที่เกิดขึ้นอย่างนั้นผมว่าเราพูดไม่ได้ครับว่าอินโดนีเซียไปไกลกว่าเราเยอะมากเลยเราฝีมือเราไม่แพ้ทั้งคนเบื้องหลังคนทำ production ดนตรีประกอบผู้กำกับนักฝีมือการแสดง acting coach บทภาพยนตร์เราไม่แพ้ฮะนั่นคือละคร on streaming นะฮะอาทิตย์อัสดงผมว่าใกล้เคียงฮะใกล้เคียงงั้นใครดู Impetigore กับ Satan's Slave แล้วชอบเนี่ยผมว่าดูอาทิตย์อัสดงคุณจะชอบมันประมาณนี้ฮะมันไม่ผีมากมันสยองขวัญมันลึกลับมันน่ารู้อยากดูว่ามันยังไงต่อไปแล้วยิ่งพอเราบอกว่าพอเราชื่นชม Impetigore กันมากๆแล้วรู้สึกว่าโอ้นี่คือหนังที่คุณภาพดีมากเนี่ยคืออินโดนีเซียส่ง Impetigore เป็นตัวแทนประเทศไปชิงออสการ์นะครับคิดครึ่งหนึ่งก็คือชื่อของโจโกอันวาคงพอจะสะกิดหูไอ้พวกสมาชิกสมาคมบ้างอะฮะไอ้คนที่ลงคะแนนอะหนังต่างประเทศผมว่าเขาไม่ค่อยได้ดูกันครับแต่ถ้ามันมีโจโกอันวาอ๋อ Satan's Slave อ๋อที่มาฉายอะไรแบบเนี้ยมันสะกิดหูอยู่บ้างอาจจะมีโอกาสขึ้นมาอีกนิดหนึ่งฮะถึงแม้จะไม่มากนักแต่เขาส่งเรื่องนี้ไปออสการ์นี่เป็นมาตรฐานที่ยอมรับได้ฮะงั้นใครยังไม่ได้ดูดูได้เลย Satan's Slave สนุกอยู่ในเรทที่ดี นักแสดงดีมากฮะอาจจะมีติดอย่างผมติดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับอาจจะมีติดเหมือนผมติดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ เอาละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วกันว่าอันเนี้ยเป็นเหตุผลส่วนตัวไม่ใช่เป็นปัญหาของหนัง แล้วก็ย้ำครับว่าถ้าคุณชอบแนวทางนี้นะผมว่าคุณชอบว่ะอาทิตย์อัสดงเนี่ยเพลงสวดสุขแห่งผู้เยาว์วัยเนี่ยฉะนั้นโดยรวมสรุปแล้ว Impetigore บ้านเกิดปีศาจงานเรื่องใหม่ของโจโกอันวาที่ค่อนข้างจะกระแสดีมากๆนะครับจริงๆผมเกือบให้8แต่เฉลยผมไม่ชอบจริงๆว่ะฉะนั้นสำหรับ Impetigore ผมให้ 7.5 ครับ <laughs> อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง Channel Scoop Viewfinder เอาไว้นะครับ เพราะว่าเราทีมงาน Viewfinder ผลิตคอนเทนต์ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อคุณที่เป็นคนรักหนังจริงๆครับ <laughs>